SMGW เกาทัณฑ์ตัวนี้สรีระ Power Lift สูงสังเกตดูครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าจะมันสักแค่ไหนวันนี้ผมเอาระยะ ห้าจุดสี่ มาลอง งัดของมันมา สรีระของคันรุ่นนี้ครับเวลาในการสับนะครับ เวลาเราสับลงไปแล้ว Power Lift เราจะรู้สึกเลยนะครับว่าการให้น้ำหนักตัวปลาแล้วคันมันจะ smooth ด้วยกันดีมากคันมันจะโค้งตั้งแต่ คือยันโคนเลยนะครับ นะคันนี้โค้งนี่ยันโคนเลยนะครับ SMGW เกาทัณฑ์ มาพร้อมแพ็กเกจอย่างดี เจอของใหญ่นะ SMGW เกาทัณฑ์ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้โห ของมันต้องมีครับ โอ้แม่สาวน้อยโอ้ย action สวย smooth ไม่มีสะดุด วันนี้ใช้สาย สายยี่สิบปอนด์นะครับ รับรู้ได้เลยครับว่าเสียงกรีดน้ำอย่างนี้ปลาใหญ่แน่นอน รับรองครับขึ้นไหมครับ อุ้ยกดเย้ากดเย้า ผมผมบอกเลยว่าปลาไซส์ขนาดนี้นะแล้วใช้เวลาน็อกนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะเดี๋ยวไปดูไซส์กัน โอ้โห ตัวนี้ก็ เป็นปลาสวายไซส์ ถ้าดูดูแล้วไซส์สี่ไซส์ห้า นะครับความใหญ่ของเขา เนี่ย ฝากติดตามนะครับ คันดีๆเหนียวๆและมีคุณภาพเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะครับคัน SMGW เกาทัณฑ์